นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้วอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วในการนี้เป็นประธานในพิธีมอบเข็มเครื่องหมายตอบแทนมูลนิธิสมเด็จพระยุพราชและพิธีมอบโล่เชิดชูเกียรติให้กรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้วที่ปฏิบัติงานยาวนาน เก้า คนผู้บริจาคของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้วและมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้วรวม แปด คน โดยองคมนตรีได้ให้โอวาทเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขให้มุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่ด้วยหัวใจแห่งความเสียสละเพื่อสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จากนั้นองคมนตรีเป็นประธานในพิธีเชิญผ้าพระกฐินพระราชทานไปทอดถวายอย่างที่ชุมนุมสงฆ์ณวัดสระแก้วอำเภอเมืองพร้อมด้วยคณะผู้บริหารคณะกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทั้ง ยี่สิบเอ็ด แห่งผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงสาธารณสุขบุคลากรทางการแพทย์และประชาชนร่วมพิธีวัดสระแก้วเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญเป็นโรงเรียนปริยัติธรรมของอำเภอเมืองปัจจุบันเป็นศูนย์หลักสูตรประกาศนียบัตรบริหารกิจการคณะสงฆ์ของมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยมีผู้เรียนที่เป็นพระสังฆาธิการ สี่สิบ รูปได้รับการยกย่องให้เป็นวัดพัฒนาตัวอย่างดีเด่นสำนักเรียนดีเด่นภายในวิหารหลวงพ่อทองเป็นวิหารทรงไทยที่ประดิษฐานพระรูปหล่อของหลวงพ่อทองหรือพระครูรัตนสราธิคุณอดีตเจ้าวาดวัดสระแก้วที่ชาวสระแก้วเลื่อมใสศรัทธา